อ่อมปลาอ่อมปลา
เอา กินมาม่าดิบ
เอา ออกซื้อล่ะ
อุ้ยเข้มมาเลย เติมน้ำอีกแล้ว
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สงสัยเราใส่อัน เกลือลายเนี่ยเอือบ
เราเอือบเด้อเว้ย
ออมปลาตะเพียนมานี่ ซื้อมาจากตลาดบางแค
อ๋อแต่บ่ได้ใส่หัวน้ำปลา
ก่อนสิกินกับพากันได้อพี่น้องเด้อ
อืมเติมน้ำอีกเด้อมื้อแลง
กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง
บ่ได้เข้มนะก็ว่า ก็กินมาแก่แล้ว
อืม
มันไม่ลูก
แซ่บแซ่บพี่น้อง อุ้ยสีมือแม่น้องแซมแน่นอน
ไอ้ห่าวกินอยู่เรื่องบอก
ไป
ไอ้ห่า
อืม เราบ่มากินน้ำดอก
ไปเติมไปโทรมาบอก
โอ้ยสดน้ำบ่ได้เลยพี่น้อง นัวแห้งหลาย
<laughs> รสเกลือขวม
อืม เรียบร้อยค่ะตัดแม่มันยังบ่เข้ม
จังไดจังว่าบ่เค็ม
เรื่องทางนี้เราว่าโน่อะดี
อืม
เออ ลงมา
โทษแล้วบ่
อืม
สดน้ำมันได้ จำเอา
กินข้าว
อืม
กินข้าว อืม
อืม มาเร็วมาเร็ว
แล้วก็แซ่บแท้
อืม
แล้วแกงปลาอีหยัง ปลาตะเพียนบอก
โอ้เอากินกินแซ่บแซ่บ
อืม อืม
โอ้
แซ่บเบิดอยู่กรุงเทพค่ะ
แซ่บแล้ว
แล้วออม
แซ่บแล้วลูกออกกิน หรือเปล่า
อืม
แซ่บแล้วคะเนี่ย
ถ้าบ่อันมักก็สิไข่อยู่เนาะ
อืมปลาเขามากแล้ว
แม่นละมักแต่คืนบ่จักแต่ละมัก
เพราะว่าพอดีเนาะ
อืม
อ้ายน่ะ
ปลาแบะบ่กินข้าว
ปลาแม่น้ำคลองนั่นเนี่ยพญาล่องหามาฮะ
ของเขาเติมแหละ บ่ทันดอก
ตัดลอง
มันเติมน้ำแห้ง มันแห้งอยู่ ไข่มันก็มี อยากให้ลงมากินเด้อ
อืม อยากก็ตักกิน
ฮอดนี่บ่ บ่ฮอดบ่อยู่ห้อง หึ
พัดลมบ่แห้งบ่ฮ้อนดอก
อืมมันลมมัน